ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม WolfDoll Gamer วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คคิงต่อนะครับ อีก สี่สิบ ครั้งนะ ซึ่ง อ่าแป๊บนึงนะ ใช่นี้กิจกรรมสินะ อืม ซึ่งผมต้องเปิดอีกประมาณสิบ ตกเลข ตกเลขมันไง อ่า สามสิบเก้า ครั้งนะครับ ได้คิงนะ อ๋อ แล้วผมก็จัดเต็มแล้วนะแพ็คอะไม่ต้องห่วงทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะเนี่ยจัดเต็มหมดแล้ว แล้วก็แพ็คเนี้ยซื้อเป็นอันสุดท้ายแล้ว วี ไอ ไอ นี่คือสุดท้ายแล้ว ซึ่งผมดวงดีมากๆนะครับ ได้ตัวตั๋วมา เจ็ดสิบหก ใบ คือโคตรเยอะอะ คือไม่ต้องใช้ทำไมไม่ให้มันเยอะตอนที่ที่จะไม่ใช้วะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คือได้มาเยอะมากๆนะครับ โอเค ซึ่งผมจะดองจะเหลือไว้ให้ตัวหน้าด้วยนะ จะได้ใช้ตังค์น้อยๆเนาะ อืม แล้วก็ณขณะเนี้ยผมปรับ speed ตัว <laughs> คิงจนแบบเลอะเทอะมากเลย เยอะ เยอะแบบสูงมากๆ เออ เนี่ย ตอนเนี้ยสูงมากๆ ตอนแรกผมลองตบเขาดูนะ ปรากฏว่าผมแพ้ ผมปรับ speed ขึ้นอีก อืม ประมาณนี้นะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย ไม่ต้องเสียเวลากันด้วย แล้วก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ แล้วก็นิดนึงแป๊บหนึ่งนะ ก่อนสุ่มก็คือ ถ้าคลิปเนี้ยไม่พอไม่ถูกใจใคร หรือว่าไม่เป็นที่ต้องการของใครก็ปิดคลิปได้เลยนะ เพราะคลิปเนี้ยผมไม่ได้ตังค์สักบาท ทำด้วยใจล้วนๆนะครับ โอเคนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ผมไม่ เอาไงดีอ่ะ ผมเป็นคนที่ อ่ะ หนึ่งก็คือแม่ผมอ่ะเป็นพวกร่างทรงเว้ย ไม่ แต่ผมอ่ะไม่ได้ ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องร่างทรงนะ แม่ผมเป็นพวกร่างทรง แล้วก็ อ่า ทำให้ผมเห็นพวกคนตายพวกอะไรเงี้ยบ่อยมากเว้ย ไม่ใช่พวก ไม่ใช่ผมอยู่โรงพยาบาลนะ คือผมเห็นพวกคนตาย พวกซากศพ พวกกรรมพิธีต่างๆ ที่เป็นพวกศาสตร์มืดอะเยอะมาก จนทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ค่อยกลัวอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ไม่ตกใจนะ แยกก่อนหลัง ไม่ตกใจกับกลัวนะ ก็คือถ้าเผื่อผีมันพุ่งมา ถ้าคือพุ่งมาแบบโดน เคย เคยดูหนังป่ะ เขาเรียกว่าอะไร jump scare เออ พวก jump scare ผมก็ตกใจนะ แต่ถ้าเผื่อเป็นแบบ อ่า เดินเดินมาอย่างเงี้ย ผมก็เฉยๆนะ เออ เดินเดินมา อยู่ อยู่ อยู่แอบอยู่ใต้เตียง เดินมาเคาะประตูอะไรเงี้ย ก็เฉยๆนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือถ้าเราไม่ ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่เนาะ มันทำให้ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ใช่ไหม มันทำให้เวลาผมเปิดกาชาหรือเปิดอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเผื่อเป็นเด็กๆอะผมเข้าใจนะ ว่าต้องมี reaction ที่มันแบบ ดูแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยให้มันได้ได้ใจคนดู แต่ว่าก่อนอื่นก็คือมันเป็นเงินที่จำนวนที่ผมมัน มัน มันไม่เยอะอะสำหรับผมนะ เติมเติมเกมนึงอะเดือนนึงปั๊บห้าหกหมื่น สาม สองสามหมื่นอยู่แล้ว ซึ่งไอเนี้ยมันของคิงเนี้ยผมเติมประมาณ เก้าพัน แล้วบวกกับของที่เติมวันนี้ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน เอง ซึ่งมันไม่ ไม่รู้ดิ มันไม่ทำให้ผมตื่นเต้นอะเข้าใจป่ะ อืม แต่ก็บอกประมาณเนี้ย เพราะงั้นช่องเนี้ยอาจจะไม่ได้ reaction เหมือนช่องอื่นนะ ก็คือแบบ อ่า ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมันอะไรแบบเนี้ยเนาะ อืม ไป ลุยกันเลย ถ้าเผื่อไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ไป เริ่มกันก่อน ผมกด กดไปก่อน เก้า อันนะ แล้วอันที่เก้าผมค่อยกดแบบสิบตัว เพราะผมกดไปแล้วไง เผื่อกดไปอันหนึ่งอ่ะ ไม่น่าเลย โอ้ แต่ก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนะที่ผมเปิดตัวพวกเนี้ย แล้วผมรู้สึกแบบเอ้ยทำไมได้ เอส อาร์ แล้วผมดีใจมีตอนนึงที่ดีใจแรงมากเลยนะแต่ว่าสุดท้ายอ่ะไอ้พวกตัวเนี้ยมันก็ได้ไปใช้เว้ยมันไม่ได้เสียเปล่าอ่ะก็คือผมก็ผมก็ ก็โอเคนะถ้าได้ไปใช้ก็โอเคนะว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ที่ได้จาก ตัวสุ่มไม่มีเกลือทั้งนั้นนะเพราะว่าได้ไปใช้เพิ่ม stat ให้ทุกตัวนะประมาณนี้ มันมีแต่เมลเทนกับมูเมงไรเดอร์วะเอาเออตัว เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่าสาม สามครั้งอีกสามครั้ง <coughs> สอง แล้วอันนี้ต้องกดยังไงต้องกดสิบใช่ไหมเหมือนเหมือนที่ช่องอื่นก็ทำปะต้องกดสิบรอบใช่ปะ ใช่ไหมลองดูเนาะกดสิบรอบดู อ่า ในอนาคต <laughs> อันนี้จีนอใช่ไหมในอนาคตฉันจะทำลายให้จงได้ไซบอร์กที่บ้าคลั่งตัวนั้นน่ะ จีนอส ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะถ้าเป็นพวกไซบอร์กเรื่องอื่นมันคงจะเสียสติแล้วนะแต่นี่มันยังคงสติได้ก็ดูมหัศจรรย์มาก ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวโอเคกดรอบนึงก่อนรีได้ตัวอะไร จงติดจงติดตามข้าบุกโจมตี อ๋อราชานั้นฟ้าล่ะ อ่ะโอเค อ่าเหลือประมาณกี่โลอ่ะกดกดไปก่อนแล้วกัน โอ้โหอันนี้อันนี้เกลือล้วนมาก อันนี้ อ่าสาหร่ายหรือเปล่า
俺は外からここに来たんだ。
อ่า ไม่ได้ปั้นแล้วนะตัวนี้เพราะตอนแรกว่าจะปั้นอยู่ครบยังหวะ โอเคอีกแค่โลเดียวนะครับหรือสิบครั้งนะไปลุยกันเลย ตอนแรกอะผมอาจจะเปิดกะจะเปิดแบบรัวยับเลยแต่ว่าคุณรู้ป่ะตัวคิงอะ อันนี้เป็นการฆ่าตัวตายอย่างนึงนะตัวคิงอะแพ้แพ้ราชาทะเลแบบเยอะมากเลยนะเว้ยคือแพ้ราชาทะเลแบบ ขาดลอยอะถ้าใครมีราชาทะเลก็สามารถชนะตัวคิงได้นะ เพราะว่าตัวคิงอะมันจะมีการ กันลูกไฟใช่ปะแล้วตัวราชาทะเลอะมันเป็น ตัวที่เปิดถ้าติดสถานะต้านทานจะได้ลูกไฟเว้ยซึ่งใช้กับ เหมือนกับตัวคิงอ่ะมาเป็นแค่ตัว damage เฉยๆไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยเว้ย เพราะงั้นใครที่มีราชาทะเลก็ดีใจเถอะว่าคุณดวงดีแล้วอ่ะ โอเคได้คิงแล้วนะครับ โอ้จะเป็นเศษสี่สิบตัว ไปทีนี้ก็อัพคิงกัน ยังปลดยังปลดอันนี้ไม่ได้แหละ เอ้ยมีพอแล้วนี่หว่าปลดได้ปลดได้ปลดสีทองได้หรือเปล่านะ เออปลดได้ดีครับ ดู stat ดิ stat ผมมันจะแซงอะตอมิกซามูไรไปแล้วอะ ไปขาดเท่าไหร่เมื่อกี้ขาดเท่าไหร่นะ มีจากของเก่าเลยนะ ตอนนี้ก็ อ่า พลังงาน มัน มัน มันเลือกจำนวนได้ไหม เพราะมัน อ๋อ สุ่ม มันมีสุ่มก่อนนะ แล้วก็ผมเติมแพ็คไอ้นี่มาแล้วนะ เนี่ย ถ้าใคร ถ้าใครอยาก stat เพิ่มอ่ะ ต้องซื้อพวก costume เยอะๆนะ มันได้ stat เพิ่มด้วย ผมจะเข้าไปดู เข้าพัม เข้าไปกดให้ดู อย่างก่อนแล้วกัน อ่า คนที่มี costume ก็ได้เปรียบหน่อยนะ เนี่ยจะมีชุด figure costume อยู่ เอ้า ทำไมมัน figure ก็ ก็เรามี เรามี figure เราไม่ใช่เหรอ หรือต้องใส่ก่อน น่าต้องใส่ก่อนหรือเปล่า
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
อ่ะ ใช้ เนี่ยเป็นการเพิ่ม stat ตัวละครอย่างหนึ่งเลยนะดูดิ ไปวาง นี่ stat ใช่ปะ stat ตัวละครเหมือนกันนะ นี่คือเรา เราซื้อ figure เราก็ต้องมาตั้งซื้อรูปพารูปถ่าย <laughs> แล้วรูปรูปถ่ายก็เป็นรูปในเกมอ่ะโหเลอะเทอะมากเลยเกมนี้ ไหนไปดูหน่อยดิ โอ้โห เกม ลงทุนหน่อยไหมแม่ คนเติมเงินเป็นหมื่นเป็นแสน เปลี่ยนฐานอ่ะ เพิ่มฐาน เพิ่ม stat เข้าไป แสดงว่าผมก็ต้องซื้อจีนอตใช่ไหมเนี่ย เนาะ ก็ต้องซื้อจีนอตอีกเนาะ แต่จีนอตไว้ไว้เข้าหลังแล้วกัน
趣味でヒーローをやっているものだ。
ไปเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ โอเค อัพคิงเป็น อัพคิงเป็นสี่ดาวนะครับ มันมีสุ่มก่อน นี่ อันนี้กล่อง อันนี้กล่องสุ่มก่อนนะ เอ้า มัน ผมจำได้ว่าผมซื้อกล่องเลือกมา มันหายหมดเลยเหรอ กล่องเลือกคือรวมเป็นกล่องกับกล่องสุ่มเลยเหรอ เนี่ย คุณดู มันมีกล่อง มันมีกล่องเลือกกับกล่องสุ่มนะเว้ย อันเนี้ยจะได้กล่องเลือก อันนี้ไม่ใช่ อันเนี้ยจะได้กล่องเลือกอันเนี้ย เนี่ย เอ้า มันสุ่มหมดเลยเหรอ แสดงว่าผมดูผิดไปเองอ่ะเนี่ย อ๋อ โอเค ผมขออภัยนะครับ ผมดูผิดไปเองเมื่อก่อนสุ่มหมดเลยนะ งั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก สุ่มไปหมดเลย แปดสิบอันน่ะ คุณฟาร์มกี่วันได้อะ <laughs> โห แต่พลังงานน้อยมากเลย อาวุธ โอเค อ่ะ ไปดูสดๆเลยนะ แต่ตั้งแต่นับแต่ตั้งแต่วันนี้ต้นไปผมอาจจะเปิด stat ตรงนี้ให้ดูนะ เพราะว่าผมพยายามแข่งขันสูงมาก เรื่องไป เอ้ย เปิดให้ดูเฉยเลย ผมแข่งขัน พี พี สูงมากตอนนี้ เปิดให้ดูไปเลยก็ได้ ไงผมก็อัพดาวได้อยู่แล้ว มานี้นะ ไม่อยากให้เขาแซงเร็วเกินไปอะ ผมขี้เกียจเติมเงินปั้นปั้นมาปั้นตัวเพิ่มอะ เข้าใจนะ มันได้นี่น้อยอะ สาม สอง อีกสองจุดใช่ไหม อืม เรากดเลยก็ได้มั้ง กดเลยก็ได้มั้ง อ่ะ พระดาวดู ตรงนี้ถึงตรงนี้ใครกดข้ามก็กดข้ามได้เลยนะ เพราะว่าเริ่มมันไม่มีอะไรแล้วอะ ตอนนี้ตอนนี้นะ อัพดาวล้วนๆอัพดาวรัวๆเนี่ยเหลือเยอะมากเลยไม่รู้จะฟาร์มอะไรต่อแล้วเนี่ย อ่าสู้บอสก่อนอันนี้ก็ยังไม่สู้ อ่าแล้วก็ราชาน่านฟ้า คอมบู infinity ยุง โอเค ผมรู้สึกว่าเกมมันแบบมันมันมันพาเราไปช้ามากเลยนะ ไม่รู้สิรู้สึกเหมือนคิดไปเองป่ะว่าเกมมันค่อยๆพาเราไปช้าๆนะไม่ได้แบบ อ่าเร่งรีบให้เราไปรีบไป อันนี้สุ่มต้องสุ่มสุ่มไปเลย ปีศาจโอเค อืมมันไม่ได้เหมือนแบบเกมอื่นเนาะเกมเนี้ยต้อง ถ้าจะเล่นต้องทำความเข้าใจสูงมากเลย อ่ะโอ้ผมมันผมโง่อย่างงี้วะ ท้าสู้บอสโอเคแล้วกดตรงนี้ จริงๆอ่ะผมกดผ่านไปเลยกันนะเมื่อกี้ไม่รู้กดตรงนี้อีกทำไม ผมพยายามจะทำให้ได้สี่ดาวก่อนนะ หนึ่งสองหนึ่งสองโอเคน่าจะน่าจะสี่ดาวพอดี
俺は強者しか認めねえ。
กำลังจะขึ้นเป็นห้าดาวมันขึ้นยากมากเลยนะ
しか認め
คือถ้าเกิดจะขึ้นห้าดาวอ่ะคุณต้องได้ตัวซ้ำอ่ะเยอะมากเลยนะเว้ย คือเนี่ยอย่างสมมุติผมได้เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ตัวนี้ซ้ำยังอัพไม่ได้เลยคือต้องมาอัพที่หลังอ่ะ อืม มันลำบากมากเลยเรื่องอัพอัพตัวซ้ำอ่ะ อย่างนี้เลยแล้วกัน ไม่รู้เพชรจะดองไปทำไมนะอย่างมากก็แค่ซื้อพลังงานนะ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ เอ่อ ตามที่ผมเขียนนะถ้าใครจะสู้ผมก็ต้องลงทุนนิดนึงนะเพราะว่า ผมค่อนข้างจัดเต็มอ่ะเออ เนี่ยอัพให้ดูเลยเนี่ยมานั่งอัพให้ดูเลย
吹雪組の名がまた上がる。
อ๋อแล้วก็ตัวทักษะของตัว อ่าคิงอ่ะมันเป็นแบบแนวดูดเลือดหมดเลยนะคือดูดิ หลังเคลื่อนไหวถ้าเอช พีต่ำกว่าสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม ฟู เอช พี สูงสุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งต่างจากตัวอื่นพอสมควรนะตัวอื่นมันจะเป็นแบบ
俺は強者しか認めねえ。
ถ้าเป็นคีอ่ะตัวนี้จะเป็นคีใช่ไหม ต้องหมายสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคี หรือตัวเนี้ยก็จะเป็น
組の名がまた上がる。
คีเหมือนกันส่วนมากจะเป็นคีนะ อืม
引かれなく。
ส่วนมากเป็นคีแหละถ้าเท่าที่ดูนะ
何それ、くだらん。
จะมีส่วนน้อยที่เป็นบทขยี้อ่ะบทขยี้ก็พวกเนี่ยจนเอฟเฟกต์บทขยี้เพิ่มขึ้น
強者しか
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยเป็นต้น นะ โอเคผมปล่อยผมทิ้งไว้แค่นี้ดีกว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมรับอ่ารับชมและติดตาม มาถึงตอนนี้นะซึ่งตอนนี้ผมพยายามบูสต์ หลายๆเรื่องในเกมนะแล้วก็อ่าอาจจะเติมเกมนี้น้อยลงแล้วล่ะไม่ได้เติมเยอะแบบเมื่อก่อนแต่ถ้าเผื่อมีเริ่มแบบ มีคนพยายามแข่งหรือแบบจะตีตื้นขึ้นมาผมก็ต้องเติม <laughs> ผมก็ต้องเติมอยู่ดีอ่ะก็ยังไงเราก็เป็นที่หนึ่งแล้วเราก็ต้องไปให้สุดถูกปะล่ะอืม ก็ขอฝากทุกคนไว้นะครับก็พยายามอย่าเกลือกันนะบอกตรงๆ บอกตรงๆแพ็คเนี้ยเกลือมากเลยอ่ะแบบมันยังไงดีอ่ะ ผมเห็นช่องอื่นได้คิงสามตัวสี่ตัวรวมกับกิจกรรมเป็นสี่ตัวนะคือผมได้แค่สองตัว แล้วก็ที่ที่เห็นอัพได้ขนาดนี้ก็เพราะว่านี่นะเพราะว่า เติมเงินเราโชคร้ายได้ตัวชิ้นส่วนมานะ อืม ก็ทุกคนก็เติมเงินอย่างมีสตินะถ้าใครถามว่าผมเติมเท่าไหร่ก็เติมไปเกือบหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดแล้วนะซึ่งมันเพิ่งต้นเดือนเนี่ยเพิ่งวันที่สองเนี่ยผมเติมเงินไปขนาดนี้คุณคิดดูแล้วกันว่า ตกลงอ่ะเกมเล่นคุณหรือคุณเล่นเกมนะอ่ะเอาประมาณนี้นะฝากไปคิด แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดอีกแล้วนะอาจจะไม่ระบาดชัดเจนที่ประเทศไทยแต่ระบาดชัดเจนที่ต่างประเทศนะเพื่อนๆผมที่ต่างประเทศเขาเริ่มบ่นกันแล้ว แล้วก็ รักษาสุขภาพแบบแมสอ่ะกาจะตกอ่ะคือแมสถึงมันจะไม่มีข่าวว่าคนติดเชื้อเพิ่มแต่คุณก็ต้องใส่แมสตลอดนะแล้วก็ อ่าดูแลตัวเองด้วยครับแล้วก็ผมตอนนี้ผมสามารถเปิดชุมชนได้แล้ว ตอนนี้ถ้าผม เปิดได้อะไรผมก็จะไปโพสที่นู่นแทนนะจะได้ไม่ต้องลกในต้องทำคลิปใหม่เนาะ โอเคครับขอทุกคนโชคดีครับแล้วก็ไม่เกลือกันนะ ไม่เกลือกันนะ